ตอนนั้นที่เราทำตัวเลขเนาะเราพบว่าผู้สูงอายุอะค่ะกลับเป็นหนี้เสียเยอะ จุดเปลี่ยนของการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เป็นเรื่องของหนี้สหกรณ์อันนี้บางทีเราอาจจะไม่ได้พูดถึงกันเยอะคือหนี้สหกรณ์ก็เป็นหนี้นอกระบบก็เป็นมันก็เลยกลายเป็นหนี้เรื้อรังเนาะพี่ว่าอันนี้น่ากลัวกว่าอีก
อ๋อ ตัวเลขใหญ่ๆก้อนรวมเนี่ยเท่าไหร่
อาจจะว้าวพอสมควรถ้าเราได้เห็นตัวเลข
ขยายความตรงนี้นิดนึงค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยที่ติดหรูมากขึ้นใช้ของแพงใช้ของ luxury
เราก็มาจากงานศึกษาวิจัยเหมือนกันเนอะเฮ้ยเนี่ยพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยอ่ะเป็นแบบนี้หรือเปล่ามาถึงนำไปสู่การเป็นภาระหนี้ที่เกินตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องเงินออมเนี่ยดูน่าเป็นห่วงนะคะ
แม้กระทั่งเราเคยทำตัวเลขอะค่ะคือคนที่อายุหลัง60ขึ้นไปอะค่ะก็มีเงินออมไม่พอที่จะใช้แบบชีวิตที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เนอะ
ค่ะ งั้นคือถ้าเท่าที่เราคุยกันมานะคะ C I G X ลบ
IG
M นะคะส่วนไหนที่จะเป็นตัวขับดันการเติบโตได้มากที่สุดส่วนไหนที่สภาพัฒน์ดูแล้วเครื่องยนต์ส่วนนี้เนี่ยดูมีปัญหาหรือว่าน่าเป็นห่วงมากที่สุด
พี่ว่าอย่าง เราอะพูดกันเรื่องการส่งออกมานานมากเลยเนาะเราก็ยังเป็นเหมือนกับว่ายังเป็นแบบธุรกิจแบบเดิมๆแต่เราเคยพูดถึง S curve นู่นนี่นั่นเนาะแต่มันก็ยังแบบ
ค่ะ
ยังไปไม่ได้เยอะเนาะมันจะอยู่ในแค่ในบางพื้นที่ในระเบียงเศรษฐกิจพิเศษเช่นใน EEC หรืออะไรแบบนี้ค่ะทั้งที่เราอะวางระเบียงเศรษฐกิจไว้ทุกภาคเลยนะ
ค่ะ
ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่ก็อยากมองแบบว่าถ้าเกิดเราจะกระตุ้นการลงทุนจริงๆอะค่ะเราอาจจะต้องแบบinvest ในระเบียงเศรษฐกิจภาคอื่นๆด้วยให้เหมือนกับ
อืม
EEC อะค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เหมือนบอกว่าค่อนข้างที่จะค่อนข้างเงียบไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคนจะแบบรู้จักแต่
ค่ะ
EEC นะแต่พอเราพูดถึงแบบเฮ้ยระเบียงเศรษฐกิจภาคเหนือล้านนาครีเอทีฟล้านนาอะไรอย่างเงี้ยคนก็ยังไม่ได้พูดถึงซึ่งมันก็สามารถเชื่อมโยงไปเรื่องของการท่องเที่ยวได้เหมือนกันถูกไหมคะมันก็ยูนิคของเขาแบบนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยมองว่าในส่วนของเรื่องการส่งออกอะค่ะมันอาจจะต้องมองตัวที่เราจะต้องส่งออกใหม่ๆด้วยนอกจาก ธุรกิจที่เป็นแบบเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่ต้องใส่เชื้อเพลิงใหม่เข้าไป
มันก็น่าจะช่วยได้ มันอาจจะต้องไปถึงเบอร์นั้นแล้วหรือไม่เครื่องยนต์เดิมก็คือต้องมาโมใหม่ <laughs> ให้มันเร็วขึ้นให้มันมีแบบประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นเครื่องยนต์นี้น่าเป็นห่วงที่สุดแต่เครื่องยนต์ที่ยังแข็งแรงที่สุดแล้วยังเป็นตัว ดันให้ เศรษฐกิจไทยไปได้ GDP ไทยไปได้เนี่ยท่านรองมองถึงเครื่องยนต์ส่วนไหนอะไรที่ยังเหลือเป็นปัจจัยบวกให้เศรษฐกิจเรามีความหวังอยู่
พี่มองว่า ตัว G เนี่ยก็น่าจะใช่แหละตัว C นะพี่ว่ามองว่าก็ยังไปได้อยู่นะ คือ
การบริโภคนี่เหรอคะ
ใช่พี่มองว่า คุณจะเลือกแบบบริโภคสินค้าและบริการแบบไหนล่ะ สมมุติถ้าพี่พูดบอกว่าสินค้าและบริการตัว C ที่เป็นเรื่องของสุขภาพอะ ค่าใช้จ่ายสูงมากเลยเนาะถามว่าทุกคน ต้องใช้ไหมต้องเข้าถึงไหม
อืม
ทุกคนก็ยังต้องเข้าถึงบริการสินค้าและบริการแบบนี้เนาะซึ่งบางทีเราคิดไม่ถึงอะพวกนวัตกรรมทางด้านสุขภาพใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆทำไมถึงออกมาในตลาดแล้วขายได้ก็แสดงว่ายังมีคนยังมีกำลังซื้ออยู่อย่างเราสมมติเราไม่ได้พูดเรื่องตัวเลขอะไรเลยนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราพูดแค่ตัวห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพเนี่ย ห้างสรรพสินค้าถ้าเราลงไปเดินดูนะตอนนี้ก็ยังคนก็ยังเยอะอยู่นะโดยเฉพาะกลางเมืองอะค่ะก็คือยังมีนักท่องเที่ยวยังมาเดินกันอยู่หรือแม้กระทั่งพี่ไม่รู้ว่าเป็น window shopping หรือเปล่าเนาะแต่พูดถึงว่าอย่างน้อยมาก็อาจจะแบบ เครื่องดื่มน้ำอาหาร snack อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีเราสมัยนี้เนาะเราก็ดูผ่าน TikTok เนาะเราก็จะเห็นคนรีวิวอะไรแบบนี้ซึ่งแบบเฮ้ยทำไมบางร้านคนต่อแถวกันเยอะมากมีอะไรดีเหรอมันก็อยู่กลยุทธ์การตลาดหรืออะไรแบบนี้มันหลายๆอย่างค่ะพี่ก็เลยมองว่า
อืม
consumption เนี่ยมันน่าจะยังพอไปไหวนึกออกปะเพราะคนในประเทศเราก็มีหลายกลุ่มเนาะอย่างที่บอกหลายเจนหลายกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ระดับ middle class ระดับอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้พี่ว่ากำลังซื้อเขายังมีอยู่นะแล้วอย่างพวกเจนที่แบบอาจจะไม่ได้มีเงินรายได้ของตัวเองแต่เป็นรายได้ของผู้ปกครองเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรว่าต้องออมอันนี้เป็นสินค้ามีประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์อาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องมีเขาก็คอนซูมก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
ค่ะ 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 ดังนั้นคือถ้ากับภาพของตัว C ถ้ามีการไปกระตุ้นหรือว่าผลักดันอย่างถูกจุดนะคะมันก็มีกำลังซื้อหรือว่ามีดีมานด์อยู่สำหรับสินค้าบางประเภทหรือ่ว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มที่พร้อมจะจับจ่ายใช้สอยบางกลุ่มนะคะทีนี้อาจจะโยงมาอีกหัวข้อหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของหนี้ซึ่งก็ดูเกี่ยวพันกับเรื่องของกำลังซื้ออย่างมากเลยนะคะเราเห็นรายงานของหนี้ที่สภาพัฒน์รายงานตัวเลขก็ดูลดลงต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่6แต่ว่าพอไปดูไส้ในแล้วมีตัวหนี้เสียหรือว่า
ใช อืม สภาพัฒน์อืม ค่ะใช่ อืม
NPL สูงขึ้นค่ะท่านรองส่วนนี้
อืม
ในรายละเอียดนั้นมีอะไรที่น่าตั้งข้อสังเกตแล้วก็ต้องระมัดระวังไหมคะ
ตอนนั้นที่เราทำตัวเลขเนาะเราพบว่าผู้สูงอายุอะค่ะกลับเป็นหนี้เสียเยอะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าตัวแบบพอหลังจากที่เป็นวัยที่หลังเกษียณแล้วเนี่ยตัวรายได้เขาไม่เหมือนเดิมแต่บางทีอาจจะไปบริโภคบางส่วนที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบไม่สามารถที่จะไปใช้หนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นแบบหนี้เสียในกลุ่มเนี้ยที่เราเคยเขียนในไตรมาสหนึ่งอะว่าอาจจะต้องแบบต้อง
อืม ค่ะ
concern เรื่องพวกนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะมีหนี้หลักๆเนาะ มันจะมี3ส่วนเนาะเป็นหนี้ที่เกี่ยวกับ ที่เป็นหนี้อสังหาด้วยมั้งคะอสังหาริมทรัพย์หนี้ยานยนต์แล้วก็หนี้โดยเฉพาะหนี้พวกอุปโภคบริโภคหนี้บัตรเครดิตนะคะที่เรายังต้องกังวลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือก็เป็นเรื่องของการใช้จ่ายเอาเงินในอนาคตมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็
ค่ะ
concern อยู่ค่ะในส่วนของอย่างที่จะเคยเรียนบอกไปว่าแต่ภาครัฐเนี่ยก็มีแนวทางมาตรการในการที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนหลากหลายมากนะคะมีหลายมาตรการมากเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งคิดว่าถ้าเกิดคนที่เป็นหนี้อะค่ะแล้วมาเข้าสู่ระบบอะค่ะก็คือน่าจะพอช่วยตรงนี้ได้เข้ามาในระบบที่นโยบายของภาครัฐนะคะคือเขาก็จะมีถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะมันจะมีแนวทางมาตรการเยอะมากเช่นจ่ายตรงคงทรัพย์จ่ายปิดจบลดผ่อนลดดอกมีแม้กระทั่งจ่ายตัดต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรัฐพยายามออกมาตรการเยอะมากเพื่อจะช่วยเหลือหนี้ครัวเรือนพวกนี้ก็เลยอยากให้ว่าคนที่เป็นหนี้อะค่ะถ้าเกิดแบบสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารหรือสามารถเข้าถึงมาตรการเหล่านี้ได้มันก็จะสามารถช่วยลดตัวหนี้ครัวเรือนลงได้ค่ะ
ค่ะ หนี้ส่วนที่เป็นหนี้กำลังจะเสียหรือว่าตัว Special Mention Loan ก็ดูสูงขึ้นใช่ไหมคะท่านรองคะ
ณตอนนี้นะคะใช่ค่ะก็คือค่อนข้างสูงแต่อย่างที่บอกค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าแนวทางมาตรการพวกนี้ออกมาหรือพี่ยกตัวอย่างเนาะเอาใกล้ๆตัวกองทุนกยศเราก็ได้ยินข่าวใช่ไหมว่าโอ้ยหนี้นักเรียนไม่ยอมใช้หนี้โหเป็นหนี้ค้างนู่นนี่นั่นเราพยายามออกมาตรการที่จะช่วยเหลือคนกลุ่มนี้เพื่อให้แบบว่าปิดเรื่องแบบปิดจบเรื่องนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งตัวของกองทุนที่เรารู้ว่าเขามีปัญหาสภาพคล่องแล้วก็พยายามเอาเงินอุดหนุนเข้ากองทุนอย่างของ
ค่ะ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะที่จาก 1.57 แสนแสนล้านแสนล้านล้านเนี่ยเราก็คือมีเงินส่วนหนึ่งที่เข้าไป support เรื่องของกองทุนกยศด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าถามว่าภาครัฐก็พยายามจะอุดช่องว่างนะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวรอดูไตรมาสหน้าเนอะทางเราจะมีแถลงเรื่องจุดเปลี่ยนของการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เป็นเรื่องของหนี้สหกรณ์อันนี้บางทีเราอาจจะไม่ได้พูดถึงกันเยอะเพราะเราจะพูดถึงครัวเรือนที่เป็นครัวเรือนถูกไหมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพวกที่ทำงานในระบบอะค่ะมันจะมีสหกรณ์ที่เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะกู้ง่ายมากเลยเพราะว่าใช้ตัดจากเงินเดือนแล้วบางทีตัดจากเงินเดือนแล้วก็คือเหลือเงินในสลิปมาคือมันน้อยมากอะคือแทบจะไม่มีแบบเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็คือเหมือนกู้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้พี่ว่าอันนี้น่ากลัวกว่าอีกที่บางทีเราอาจจะยังคาดไม่ถึงนะคะเพราะเราก็ไปมุ่งพวกหนี้ครัวเรือนเนาะแต่พวกหนี้สหกรณ์ที่เป็นในระบบเนี่ยอันนี้พี่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังทำตัวเลขอยู่แล้วเราจะมีการแถลงในสังคมไตรมาสหน้าตอนเดือนสิงหาค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนนี้ท่านรองขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะตัวที่เป็นหนี้ของสหกรณ์เนี่ย
อืม อืมอืม
น่ากังวลใจยังไงเข้าใจว่าไม่ค่อยจะได้เห็นข้อมูลมากนักนะคะแล้วก็ตัวเลขก็ไม่ได้อยู่ในเครดิตบูโรถูกไหมคะ
อืมอืม ใช่ถูกต้องซึ่งอันเนี้ยค่ะยกตัวอย่างเนาะอย่างแบบส่วนใหญ่คนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยคือจะกู้ง่ายเพราะเขาอะสามารถตัดเงินเดือนจาก
ค่ะ
จากตัวของสมาชิกได้ถูกไหมคะแต่วันพอเขาตัดเงินเดือนไปแล้วเหลือเงินในบัญชีต่อเดือนคือน้อยมากเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาก็ต้องไปกู้หนี้นอกระบบจากทางอื่นมาอีกเพื่อจะดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละเดือนได้คือมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าคือหนี้สหกรณ์ก็เป็นหนี้นอกระบบก็เป็น
ค่ะ อืม
และขณะเดียวกันเหมือนกับกู้ได้ต่อเนื่องอ่ะเหมือนกับกู้ของใหม่ไปโปะของเก่าเพื่อจะให้มีส่วนต่างเพื่อจะเป็นแบบสามารถเอาไปใช้ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นหนี้เรื้อรังเนาะซึ่งอันนี้ก็นโยบายแบงก์ชาติก็เริ่มมีออกมาแล้วนะการแก้ปัญหาหนี้เรื้อรังแต่บางทีแล้วสหกรณ์หลายๆสหกรณ์เนี่ยคือมันเยอะมากเลยนะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบสมาชิกของสหกรณ์นะคะก็คือมีสักกี่คนที่แบบกี่เปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าอยู่ในวงจรแบบนี้เราก็เลยมองว่าเฮ้ยจุดเปลี่ยนของการแก้หนี้ลักษณะแบบนี้มันอาจจะต้องใช้ตัวของสหกรณ์ว่าอย่างน้อยเนี่ยการที่ปล่อยกู้ให้เขาอย่างน้อยต้องดูแบบเงินในบัญชีเขาด้วยไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบหนี้แบบผูกพันแล้วก็เรื้อรังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่ลูกหนี้ของสหกรณ์เนี่ยก็จะเป็นข้าราชการเป็นคนของหน่วยงานถูกไหมคะ
อืมอืม เป็นคนของหน่วยงานใช่
ค่ะซึ่งก็น่าจะมีความเชื่อถือในการกู้ได้ผ่านซะด้วย
อืมมันง่ายไงเพราะว่าถือว่าตัดเงินเดือนเขาไงเงินแบบสามารถแบบว่าตกลงกันได้ว่าตัดเงินเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่แต่บางทีอ่ะมันต้องดูด้วยว่าพอวันตัดเงินเดือนไปแล้วเนี่ยเขาต้องมีเงินเหลืออยู่ในบัญชีเท่าไหร่ไม่ใช่เขามีเงินเดือนอาเซสว่า15,000
ค่ะ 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 ค่ะ
ตัดเขาไปสักเดือนละ12,000เหลือเงิน2,000เหลือเงิน3,000 บาทสำหรับการใช้จ่ายต่อหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ใช่ไงอืม
ค่ะ แสดงว่าสภาพัฒน์ เข้าไปเจาะข้อมูลดูแล้วพบเคสแบบนี้เยอะ
อันเนี้ยเราคาดเดาเรากำลังทำตัวเลขอยู่เพราะเราก็เห็นแบบว่ามีคนพูดถึงหนี้สหกรณ์เยอะไงคะ
อืม
แล้วก็ตอนที่มีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะเรามีการแก้ปัญหาเรื่องหนี้เป็นคณะกรรมการอะแล้วเราแยกหนี้ออกมาเกือบเป็น18ประเภทอะค่ะสหกรณ์ก็เป็นหนึ่งใน18ตอนนั้นน่ะเป็นหนี้แบบหนี้อะไรนะรถยนต์หนี้อะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละส่วนแล้วเราก็จำได้ว่ามันมีเรื่องหนี้สหกรณ์ด้วยแต่อาจจะยังแบบไปไม่ถึงก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลพอดีเราก็เลยมองว่าเอออันเนี้ยน่าสนใจมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนก็ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะแต่เดี๋ยวรอเรื่องตัวเลขก่อนค่ะอันนี้ยังไม่ชัวร์ค่ะ
ค่ะตัวเลขใหญ่ๆก้อนรวมเนี่ยเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดใช่ไหมคะ
ตอนนี้กำลังทำตัวเลขอยู่ยังไม่ได้เห็นตัวเลขค่ะแต่คือคิดว่า อาจจะว้าวพอสมควรถ้าเราได้เห็นตัวเลขนะเพราะเราก็เคยได้ยินข่าวใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
สหกรณ์บางที่บอกว่าไปกู้อีกสหกรณ์หนึ่งแล้วก็แบบไม่ใช้หนี้ก็เป็นหลักแบบ
อืม
เป็นแบบหลายร้อยล้านเหมือนกันนะบางสหกรณ์นะคะเพราะว่าสหกรณ์มันจะมีทั้งเป็นทั้งเงินฝากเงินซื้อหุ้น
ค่ะ อืม
เงินอะไรแบบนี้ด้วยค่อนข้างเยอะเพราะตัวอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงกว่าแบงก์นะอืม
ค่ะ ค่ะจุดนี้น่าสนใจมากๆนะคะคือแล้วมาตรฐานการปล่อยกู้แล้วก็การบริหารเงินของสหกรณ์เนี่ย
สหกรณ์
มีการควบคุมดูแลมากน้อยแค่ไหนคะท่านรอง
พี่ว่าเขาจะมีการตั้งเป็นคณะกรรมการเนอะของแต่ละสหกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่ไม่แน่ใจว่า ในภาพรวมอ่ะมันจะมีการกำกับเหมือนแบบแบงก์ชาติกำกับแบงก์พาณิชย์ในการปล่อยกู้หรือเปล่าอันเนี้ยเราไม่ชัวร์แต่คือเรารู้ว่าสหกรณ์แต่ละที่น่าจะมีคณะกรรมการในการที่จะพิจารณาในการที่จะกำกับการบริหารจัดการการเงินของสหกรณ์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะน่าติดตามมากๆหนี้ของสหกรณ์ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหมายถึงว่าเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราได้เข้าไปถึงข้อมูลของหนี้ที่อาจจะมากแล้วก็
รอติดตาม เป็นนี้บุคคลเหมือนกันนะ
ไม่เคยได้
ไม่เห็น <laughs> ใช่ค่ะ
เข้าไปแก้ไขปัญหามาก่อน ค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในรายงานนะคะนอกจากการที่สภาพัฒน์ให้จับตาเรื่องของหนี้สหกรณ์และตอนนี้มีพัฒนาการว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปจัดการแล้วนะคะมันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องที่เป็นต้นตอของปัญหาหนี้อย่างหนึ่งนะคะก็คือความ ต้องการในการบริโภคสำหรับบางกลุ่มนะคะที่สภาพัฒน์เขียนมาเลยคนไทยติดหรูคนไทยใช้ของแพง
<laughs> อ่าฮะ
จะทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ตาม
อืม
มีหนี้เกินตัว
อืมอืมอืม
แล้วก็เงินสำรองเกิน 50% มีไม่ถึง6เดือน
อืม อืมอืมค่ะ
ค่ะ ขยายความตรงนี้นิดนึงค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยที่ติดหรูมากขึ้นใช้ของแพงใช้ของ luxury
อันนี้ต้องเรียนว่าเราก็มาจากงานศึกษาวิจัยเหมือนกันเนอะพอเราไปเห็นงานศึกษาวิจัยตัวนี้ค่ะเราก็เลยแบบรายงานภาวะสังคมของเราอ่ะเหมือนกับว่าเราจะเสนอเรื่องอะไรให้สังคมได้ concern
ค่ะ
พอเราไปเห็นงานวิจัยตัวนี้เราก็บอกเอ้ยเราต้องมานำเสนอเนอะจะได้รู้ว่าเอ้ยเนี่ยพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยอ่ะเป็นแบบนี้หรือเปล่ามันถึงนำไปสู่การเป็นภาระหนี้ที่เกินตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างมันเป็นเรื่องเหมือนกับค่านิยมในสังคมเนาะพี่ว่าเรื่องเจนก็ยังพี่ก็ยังย้ำนะว่าเรื่องเจนก็ยังมีผลเนาะเหมือนกับของมันต้องมีเฮ้ยคุณมีฉันก็ต้องมีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะการติดหรูของบางคนก็อย่างเราพูดบอกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยการใช้
ค่ะ
luxury ของฉันเนี่ยเป็น quiet luxury นะแต่คือปรากฏแพงซะยิ่งกว่าพวก luxury ปกติที่เป็นแบรนด์ของตลาดด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่เขาแบบ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าถามว่าบางกลุ่มที่เขาบริโภคได้เพราะรายได้เขาถึงมันก็เป็นเรื่องปกติถูกว่าอย่างสมมุติว่าเงิน100 บาทของเรากับเงิน100 บาทของท่านเจ้าสัวบางท่านมันก็คืออาจจะ10 บาทของเขาหรืออะไรแบบนี้นึกออกไหมมันค่าของเงินของแต่ละคนที่มีรายได้ต่างกันมันก็จะมีความต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะใช้แบบ ของ luxury หรือว่าของมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง concern ถึงรายได้ของเราด้วยว่าเรามีกำลังพอที่เราจะจ่ายไหมถ้าเรามีกำลังพอที่จะจ่ายพี่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่มันจะมีปัญหาต่อเมื่อคุณบริโภคสิ่งที่เกินตัวคุณอันนั้นต่างหากที่เป็นปัญหาค่ะพี่ก็เลยมองว่าบางทีเราอาจจะต้องสร้างค่านิยมในสังคมใหม่ๆอะค่ะว่าของบางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องแบบเฮ้ยจำเป็นนะซื้อมาแบบใช้บางคนก็อาจจะมองว่า ฉันใช้ของ luxury เพราะว่ามันใช้ได้คงทนยาวนาน ใช้ของแบบพวก fast fashion เปลี่ยนบ่อยๆมันอาจจะรวมๆกันแล้วก็อาจจะเท่ากับซื้อแบรนด์เนมสักใบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเหมือนกันถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะเราก็เคยทำ เรื่องของ fast fashion เหมือนกัน เราก็จะเห็นว่ามันก็เป็นการบอกว่า consume ที่เปล่าประโยชน์เหมือนกัน มันใช้ได้แบบแต่มันไม่คงทนไงแต่แบรนด์บางแบรนด์น่ะมันใช้ได้นานแบบเป็น10 10ปีอย่างเงี้ยลงทุนครั้งเดียว อาจจะคุ้มกว่าซื้อของที่เป็น fast fashion แบบหลาย ๆ ครั้งก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ค่านิยมอยู่ที่
ค่ะ
รายได้ของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันเป็นค่านิยมที่มันเป็นอันตรายต่อการใช้จ่ายอันตรายต่อความเสี่ยงในการก่อหนี้หรือยังคะเท่าที่ดูในตัวผลสำรวจอะค่ะ
อืม อืม คือตอนนี้มันเป็นการไปสำรวจไงใช่ไหมซึ่งเราไม่รู้ว่าการที่เราไปสำรวจแบบเนี้ยรายได้เขาเป็นยังไงเราไม่ได้ไปคือในงานวิจัยอะค่ะเขาไม่ได้บอกถึงเบอร์นั้น
ค่ะ
เออพี่ก็จำไม่ได้นะว่ามันมีบอกหรือเปล่าแต่ว่าที่เรื่องของเรื่องเงินออมไม่พอเนี่ยอ่ะอันนี้ใช่แล้วว่าแบบเขาไม่ได้สนใจเพราะว่าเคยเห็นสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์หนึ่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคุยกับผู้หญิง
ค่ะ
มีอายุ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอะอายุ18ปีได้แค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเขาอายุ18เขาก็ต้อง
ค่ะ
ทำอะไรที่เขาอยากทำเพราะเขาจะไม่กลับมา18อีกแล้ว แล้วเขาก็ถามคุณป้ากลับไปว่าคุณป้าตอนนี้อายุเท่านี้คุณป้าจะไปเที่ยวไป dance ไปอะไรเงี้ยไหวไหมคะ ยังเดินไหวไหม ข้อเข่ายังดีอยู่ไหมที่จะทำเหมือนตอนหนูอายุ18
ค่ะ
นี่เห็นไหมนี่คือมันเป็นมุมมองเป็นทัศนคติที่มันต่างกัน อย่างคนเจนรุ่นเก่าๆเขาจะมองว่าเอ้ยเราต้องอดออมเพื่ออนาคตข้างหน้านะต้องมีเงินออมหลังเกษียณเราจะต้องเก็บเงินไว้สำหรับค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพเรื่องของค่ารักษาพยาบาล แต่คือเด็กรุ่นใหม่ๆเขามองว่าใช้ชีวิตณวันนี้ให้มีความสุขที่สุดให้คุ้มค่าที่สุดเพราะว่าชีวิตณวันนี้มันไม่ได้ย้อนกลับมาอายุนี้ได้อีกแล้วมันก็คือจะมีแต่ผ่านไป19 20 21อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยมองว่า คือการเหมือนเราพูดถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะมันคือมันต้องมีหลักมีเหตุมีผลมีความพอเพียงบนเหตุและผลใช่ไหมคะเหตุและผลของแต่ละคนหรือว่ารายได้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกเพราะฉะนั้นน่ะค่านิยมอะไรก็แล้วแต่คือมันอาจจะไม่ใช่ว่าต้องเป็นค่านิยมทุกคนต้องใช้ของแบบแบรนด์เนมแต่ทุกคนต้องใช้ของที่คิดว่ามีค่าแล้วก็คือคุ้มค่ากับการที่เราต้องลงทุนซื้อไปมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะหนักกว่าเรื่องของพฤติกรรมนะคะเพราะพฤติกรรมก็อาจจะขึ้นอยู่กันกับ
อืม อืม
รายได้ของเขาก็ได้นะคะก็อาจจะมีกำลังในการจะใช้แต่เรื่องเงินออมเนี่ยดูน่าเป็นห่วงนะคะเกินกว่า 50% มีเงินออมเงินฉุกเฉินไม่เกิน6เดือน
อืม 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 อันเนี้ยน่าเป็นห่วงจริงเพราะว่าไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่เนาะ
ค่ะ
แม้กระทั่งเราเคยทำตัวเลขอะค่ะคือคนที่อายุหลัง60ขึ้นไปอะค่ะก็มีเงินออมไม่พอที่จะใช้แบบชีวิตที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เนาะเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีระบบการออมแบบภาคสมัครใจกับภาคบังคับนึกออกใช่ป่ะอย่างพวกพี่เป็นข้าราชการเนี่ยหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาคบังคับแล้วเพราะทุกคนเข้ามาต้องถูกหักเงินเข้ากบขเข้าอะไรแบบเนี้ยค่ะขณะเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระบบที่เป็นภาคสมัครใจเนี่ยพอมันเป็นสมัครใจเนี่ยคนก็เข้าน้อยมากเลยนะทั้งที่รัฐสมทบนะอย่างกอชเนี่ยคือสมมุติคุณจ่ายเท่านี้รัฐสมทบเท่านี้ถามว่าคนก็ยังไม่ค่อยเข้าเนอะ มีคนบอกว่าโอ้มาตรการไม่ค่อยจูงใจเพราะว่าคนที่เป็นเข้ากองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยจะเป็นแรงงานที่เป็นนอกระบบเพราะฉะนั้นรายได้เขาจะไม่แน่นอนพอรายได้ไม่แน่นอนจะให้เขามาส่งแบบเป็นรายเดือนเหมือนอย่างพวกเราโดนหักเงินเดือนเรามีเงินเดือนประจำเราก็ง่ายใช่ไหมแต่ของเขาเนี่ยรายได้ไม่แน่นอนให้เขามาส่งเป็นรายเดือนแล้วรัฐสมทบเป็นรายเดือนเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาไม่ไหวแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
คนก็เลยไม่ค่อยเข้ากชก็เลยต้องพยายามปรับมาตรการอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าการที่คนจะออมเนี่ยภาคสมัครใจเนี่ยโอ้โหแบบพี่ว่ามันต้องหาแบบสิทธิประโยชน์ที่มันจะต้องดึงดูดเขามากๆเลยนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่อยู่ใน การออมแบบภาคบังคับอะค่ะมันคือโดยปริยาย แล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยมันคือจะไปได้ตอนปลายคือหลังเราเกษียณถูกไหมคะอันนี้มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นประเด็นท้าทายมากเลยเนาะว่าเราจะสร้างมาตรการจูงใจแบบไหนที่ทำให้พวกโดยเฉพาะแรงงานนอกระบบเข้ามาสู่ในระบบแบบพวกการออมที่เป็นภาคสมัครใจได้นะคะ
อืม